ทำไม iPhone ถึงประสบความสำเร็จในยุคที่ BB หรือ Nokia เนี่ยกำลังบูมอยู่มากๆ Steve Jobs เนี่ยเขามีหลักการหรือมีแนวคิดอะไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมโมชิในรายการ Think ต่างในช่อง ceemeagain ครับ วันนี้เองเนี่ยผมจะนำเทคนิคดีๆครับว่าธุรกิจเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขามีสูตรลับอะไร และวันนี้เองครับสูตรลับแรกที่ผมจะมานำเสนอและให้คนรู้จักเนี่ยนั่นคือเรื่องของ Design Thinking ครับ ซึ่งกระบวนการ Design Thinking เนี่ยมันเกิดจากคำถามที่ว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไมครับ เรื่องแรกเลยครับ ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ เช่นคอมพิวเตอร์ครับ ก่อนหน้านี้เองเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นเครื่องใหญ่มากๆ ถูกไหมครับ เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไม่สามารถพกพาได้ คนก็เกิดคำถามว่าถ้าฉันอยากเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยออกไปข้างนอกทำยังไงได้บ้าง ก็เกิดแนวคิดเป็นโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปขึ้นมา โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปเนี่ยก็คือการดีไซน์เอาจอ เอาคีย์บอร์ด เอาเมนบอร์ด เอาเมาส์ทุกอย่างมารวมกันไว้ในเครื่องเดียว ซึ่งเครื่องแรกของโลกครับเรียกว่าโน้ตบุ๊ก Osborne 1นะครับ มีน้ำหนักสูงถึง 11 กิโลกรัมเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งเรื่องของ internet banking ปัจจุบันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเรื่องของตู้ ATM คนก็มีคำถามว่าทำไมล่ะทำไมต้องเดินไปกดเงินที่ตู้ ATM ทำไมต้องเดินเข้าธนาคาร ทำไมเราถึงไม่สามารถกดทำธุรกรรมผ่าน mobile banking หรือ online banking ได้นะครับ นั่นแหละคือหลักความคิดของ Design Thinking ซึ่งวันนี้ครับผมจะหยิบทฤษฎีจาก Stanford University ขึ้นมาครับ เรียกว่า Design Thinking ผมจะมาแนะนำ 5 ขั้นตอนเกี่ยวกับ Design Thinking ง่ายๆให้ฟังครับ ขั้นตอนที่ 1 ของ Design Thinking ครับ คือเรื่องของ Empathize ครับ Empathize เนี่ยคือการเข้าใจ user เข้าใจกลุ่มลูกค้าของเราครับ จากนั้นครับเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า define ครับ เราเข้าใจเขาและเรามาระบุปัญหาครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามีปัญหาอะไร จากนั้นนะครับทำไอเดียขึ้นมาครับ คิดมาว่า เอ้ย จากโจทย์ที่เขามีปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีการอะไรครับ ซึ่งพอเราแก้ไขปัญหาสิ่งนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำ prototype ขึ้นมา วันแรกนะครับก็อาจจะทำ prototype เป็นการกระดาษขึ้นมาก็ได้ หรือว่าเป็นวาดรูปขึ้นมา เพื่อให้คนเห็นภาพครับว่า อ๋อ เราจะทำสิ่งนี้ พอมี prototype เสร็จปั๊บทำ test กับ user กับคนที่เรา empathize เขาตั้งแต่วันแรกครับ เพราะฉะนั้น 5 ขั้นตอนง่ายๆครับทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆครับ empathize เข้าใจ define ปัญหาได้นะครับ สร้างไอเดียขึ้นมา สร้าง prototype แล้วก็ไปทำ test เสร็จปั๊บ ดูว่าคนใช้งานหรือว่าคนที่เราแก้ปัญหาให้เขาเนี่ยตอบโจทย์หรือไม่ แล้วก็ทำวนอย่างนี้เรื่อยๆ จนเป็น product ที่ดีที่สุดครับ ผมจะเล่าให้ฟังครับถึง case study ของ Steve Jobs ที่ใช้ Design Thinking มาทำ iPhone และประสบความสำเร็จได้ยังไงครับ เรื่องของ Empathize เรื่องแรกก่อนเลยครับ Steve Jobs เนี่ยทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าหรือฐานลูกค้าของเขาครับว่าเฮ้ยที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยคนที่ใช้ BB Nokia นะครับทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือมีคีย์บอร์ดเสร็จปั๊บ เขาเริ่มมา define ครับว่าปัญหาที่เจอเนี่ยคือการมีปุ่มคีย์บอร์ดแล้วไม่ได้ใช้ทั้งหมด เวลาใช้จริงๆเนี่ยใช้แค่ปุ่มตรงกลางเคลื่อน cursor เขาก็ใช้ไม่กี่ปุ่ม และทำยังไงล่ะ หน้าจอโทรศัพท์ถึงจะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นทำยังไงโทรศัพท์ถึงจะฉลาดมากขึ้น ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ได้สนุกมากยิ่งขึ้น และหลังจากที่ Steve Jobs ครับได้ทำความเข้าใจปัญหาของกลุ่มลูกค้าของเขาครับเขาจึงเกิดไอเดียขึ้นมาครับว่าทำยังไงล่ะปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยลองเอาออกไปจากหน้าจอเลยได้ไหมเขาเอาคีย์บอร์ดออกไปครับหน้าจอเลยมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นคือไอเดียของ Steve Jobs
They all have these keyboards that are there whether you need them or not to be there. And they all have these control buttons that are fixed in plastic. But what we're going to do is get rid of all these buttons and just make a giant screen. A giant screen.
พอมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นปั๊บ Steve Jobs ก็คิดต่อว่าทำไงโทรศัพท์ของเขาเนี่ยถึงจะฉลาดมากขึ้น Steve Jobs เลยนำ value อยู่ 3 สิ่งเข้ามารวมกันครับ คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตครับ และเรื่องของการฟังเพลง และก็โทรศัพท์มือถือ 3 สิ่งมารวมด้วยกัน หลังจากที่ Steve Jobs ครับได้ไอเดียขึ้นมาครับ Steve Jobs จึงทำ prototype iPhone ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนแรก iPhone ของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเหมือนกัน วันแรกก่อนเลยครับ ปุ่ม iPod เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า Click Wheel เขา test ด้วยการที่ User ชอบใช้แบบไหนมากกว่ากัน และซื้อแบบไหนมากกว่ากัน Steve Jobs ก็ได้พบคำตอบว่าคนชอบใช้แบบปุ่มเดียว และจึงนำดีไซน์นั้นเนี่ยมาใช้กับ iPhone ด้วยเหมือนกัน จึงเกิดเป็น iPhone 2G เครื่องแรกขึ้นมาของโลก
Three separate devices. This is one device, and we are calling it iPhone.
เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ย iPhone ออกมากี่รุ่นกี่รุ่นกี่รุ่นก็ตามนะครับ ก็จะเป็นสาย Lightning Charge ถูกไหมครับ คนก็มีคำถามว่าปัจจุบันเนี่ยทุกค่ายมือถือส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนเป็น Type USB-C ไปแล้ว มันก็เกิดมีคนมีคำถามว่าทำไม iPhone ถึงไม่เปลี่ยนเป็นสาย USB-C และในระหว่างนี้เองเนี่ยครับมันก็มีคนเนี่ยเปลี่ยน iPhone หรือ modify iPhone เป็น USB Type C ขึ้นมาเลย เอาสิ่งนี้ครับไปประมูลขายซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับ iPhone Type C ที่เป็น prototype นี้ ทีนี้เห็นหรือยังครับเรื่องของ Design Thinking เนี่ยมันช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ยังไง เกิดจากการตั้งคำถามครับแล้วก็ช่วยให้คุณสามารถต่อยอดธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหารายการแบบนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกดติดตามในช่อง ceemeagain ผมโมชิในรายการ Think ต่างให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานด้วยการกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์นะครับและพบกัน See you again ครับ